สวัสดีค่ะ พาลงมาลุยทุ่งนานะคะ นี่ค่ะ มีลูกอ๊อดยังไม่พอนะคะ ไม่รู้ว่า นี่ลูกคอกปลาอะไรนะคะเนี่ย เยอะมาก มากันเป็นฝูงเลย เอา แม่อยู่ไหนอ่ะ แม่อยู่ไหนล่ะคะ อ่ะมา เต็มเลยนะคะเนี่ย เอามาเอามาเอามา ปลาอะไรปลาช่อนหรือเปล่าเอ่ย ดูดิ ฝูงเบ้อเร่อเลย ให้ดูใกล้ๆ นี่ลูกอ๊อดก็วิ่งไปวิ่งมา ลูกอ๊อดก็เพียบเลย นี่ ว่ายกัน หางดุกดิกดุกดิกดุกดิก หางดุกดิกดุกดิกดุกดิก เดี๋ยวปุ๊กตามไปดูปลาลูกคอก นี่ปลาลูกคอก เห็นไหม นี่ อ้าว ข้าวบัง ใบข้าวบัง ไปไหนเร็วจัง นี่ ไปไหนมองไม่เห็น ตัวเล็กมาก ตัวเขาเล็กมองไม่เห็น ตรงนี้ดูที่จะมองเห็นไหม นี่ ฝูงใหญ่มาก ว่ายกันเต็มเลย ลูกอ๊อดปุ๊กไปไหน นี่นี่นี่ดูลูกอ๊อดดีกว่า ดูลูกอ๊อด ลูกอ๊อด เต็มเลย ลูกอะไรเอ่ย กบ เขียด หรือว่าคางคกคะ ดูว่ายกัน หางน่ารักเชียว ดุกดิกดุกดิกดุกดิก อะดุกดิกดุกดิก เต็มเลยนะคะ นี่ โอ้โห เป็นพันๆ เป็นล้านๆตัวเลยมั้งเนี่ย หืม นู่นอีก อุ้ย ต้องระวังโทรศัพท์ กลัวโทรศัพท์ตกน้ำ นี่นะคะ อะดุกดิกดุกดิก ต้องใกล้ๆ ต้องใกล้ๆ สวยดีนะคะเนี่ย ค่ะ คลิปนี้ก็ พามาดูแค่นี้ก่อนนะคะ บุ๊กกลัวโทรศัพท์ตกน้ำนะคะ ว่ายกันใหญ่เลย ดุกดิกดุกดิกดุกดิกนะคะ เพราะว่าปุ๊กวันนี้ต้อง ซ่อมข้าวอีกนะคะ ยังไม่เสร็จภารกิจจ้า นู่นเลยนะคะ แปลงเบ้อเร่อเลยนะคะ นี่เราก็ดู พระอาทิตย์ โห ลูกฮวก ลูกฮวกเยอะมาก ลูกฮวก ลูกฮวก เอาปลา ปลามาอีกแล้ว ปลามาอีกแล้ว เห็นไหมเอ่ย นี่ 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 เป็นฝูงเลย นี่ นี่ นี่นะคะ หนูเยอะมาก โอ้ยอยู่ใกล้ๆตัวปุ๊ก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาดูลูกฮวก ดุกดิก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  ว่ายกันดุกดิกดุกดิก ปลาไปไหน ก่อนนะคะ ตามลูกปลา นู่นเต็ม ไปไหนกันน้อแม่ไปไหนเนี่ย หืม แม่หนูไปไหนคะ ทำไมหนูถึงเยอะแยะเลย หืม เพียบเลย ค่ะคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะคะพามาดูปลาลูกคอกนะคะกับลูกฮวกนะคะว่ายน้ำ กันนะคะดุกดิกดุกดิกเลยนะคะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวปุ๊กขอซ่อมข้าวต่อนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ